สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนอ้วนนำเสนอต้นขมิ้นไพรนะคะ ขมิ้นที่สีเหลืองๆนะคะเพื่อนๆ มันมีเง่าเดียวนะ แต่คนอ้วนเอาแฟนคนอ้วนเอามาลงดินไว้ ต้นมันสมบูรณ์มากเลยนะคะ เพื่อนๆ มันยุบไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่มันมีหัวอยู่ในเนี้ย แล้วก็ที่จะนำเสนอก็คือ แทมทาลาเลม แถมแถม แถมแถมแถม ดอกหนึ่งคือร่วงโรยแล้ว อีกดอกหนึ่งกำลังจะขึ้นมานะคะ สีชมพูสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะชมคลิปต่อไปของคนอ้วนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อน เพื่อนๆ สีสันสวยงามนะคะ สีชมพู ชมพูขาว สวยงามมากเลย แต่ว่าธรรมชาติกำลังจะทำร้ายมัน แต่คนอ้วนไปเห็นซะก่อน เมื่อวันก่อนก็มีอยู่สองตัว แอบจะมาทำร้ายมัน เพื่อนๆรู้ไหมเอ่ยว่าอะไร นี่ไงคะ เพื่อนๆ มันจะมาทำลายต้นขมิ้นเรา ไอ้เจ้าตัวร้าย เจ้าหอยลายหอยอะไรไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ คุณอ้วนก็โยนมันไปที่ถนนเลยให้รถเหยียบ ไม่ได้ทำลายมันนะ ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ได้ทำร้ายมันนะ ไม่ได้รังแกมันนะ ไม่ได้อะไรมันนะ แต่คือว่ามันมาทำ เอ่อ แบบเนี้ย มันแพร่เร็วมากเลยนะเพื่อนๆ คุณอ้วนต้องกำจัดมันก่อน ก่อนที่มันจะกำจัดต้นไม้เรา มีหลายตัวมากเลยนะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ